สวัสดีครับนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม พาเที่ยว ชาแนล นะครับ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งหนึ่งที่จะ เราจะไปนะครับพี่น้องนะครับ นะครับตอนนี้เดินขึ้นมาประมาณ ยังไม่ครึ่งทางนะครับ ใช้เวลาอยู่ ประมาณสองสองชั่วโมงนะครับ ที่ขึ้นมาแล้วนะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง นู่นนะครับ วันนี้ไม่น่าจะไปตรงนู้นนะครับวันนี้จะไปตรงนี้นะครับ ที่สูงสูงเนี่ย ครับ ยอดเขานี้นะครับจะไปนะครับ เรามาเสมอกับยอดเขาฝั่งนู้นแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ที่อยู่ฝั่งนู้น คนเยอะมากนะครับนะ ผู้คนก็จะมาเดิน นะครับ กินข้าวกันพักกินข้าวกันนะครับ ตามทาง นะครับ ผู้คนเยอะมากนะครับ นั่นนะครับ ที่เราจะขึ้นไป ครับนู่นนะครับ ครับที่เราจะขึ้นไป อันนั้นคือสูงนะครับสูง เดินต่อนะครับ ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขวามืออันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้เป็นฝั่งซ้ายมือ นะครับคนก็เดินวิ่ง ยอมรับว่ากำลังดีมากนะครับ มองไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ลงไปนะ นู่นนะครับเราก็มาจะสมกับยอดเขาที่เราเห็นเมื่อเช้า ฝั่งนี้ลมจะแรงนะครับ แต่ที่จะไปก็คือไปทางนี้นะครับไปบนนี้นะครับ ไปต่อครับ ไปต่อเลยครับไปต่อเลยนะครับ ทางนี้เดินนะครับ ไม่น่ากลัวนะครับไม่น่ากลัว นะครับ ครับนนยอดเขาฝั่งนู้น ที่มี เห็นตอนเช้านะครับเราก็ขึ้นมาประมาณจะเท่าๆกันนะครับตอนนี้ นี่นะครับขึ้นไปเรื่อยอันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ คนลงก็ลงนะครับคนลงก็ลง นะครับลมแรงคนก็มีเต็นท์มีอะไรมีผ้าใบมา นั่งล้อมวงกินข้าวกันนะครับงั้น
텐트 붙여놓고 산에 돌아다니면 또 그거 걸려, 언니. 뭐, 저 텐트 저거 쳐놓고 저렇게 하면 걸린다니까. 못 치게. 응. 근데
นะครับฝั่งโน้นนะครับที่เรา เดินอันนั้นก็เป็นทางเดินนะครับแต่นี้เราก็มีทางเดิน มีทางเดินได้หลายทางนะครับ ไปต่อนะครับ
มาเดินออกกำลังกายมาขึ้นเขา เราโดนยายไล่มา ไล่ไปไหนอะ ฮะ อืม
มีคนไทยด้วยนะครับ <laughs> นี่แหละครับที่จะขึ้นไป ครับ ที่จะขึ้นไปนะครับนี่นะครับจุดที่จะขึ้นไปอุ้ยจะขึ้นไปยังไงครับเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับจุดที่อันตรายนะครับ ทางขึ้นไปแคบๆนะครับขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ครับขึ้นไปนู่นอ่ะ ก็ขึ้นไปได้ครับขึ้นไปได้ นะครับ ก็ช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่า มือถือกล้องด้วยนะครับมือถือกล้องด้วยนะครับ นะครับมาอยู่ในจุดที่ นะครับ นี่ครับ นะครับทางขึ้นนะครับ ก็ค่อยไต่นะครับค่อยไต่ นี่นะครับจุดที่นู่นยอดเขาฝั่งที่เห็นเมื่อเช้านะครับ วันนี้มาโดยไม่มี ไม้ค้ำนะครับเพราะว่ามือถือกล้องนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเห็นคนนั่งตะมะเตะแมะอยู่นะครับไกลๆนู้นนะฮะ เห็นคนยืนอยู่นะครับ นู่นนะครับเห็นคนอยู่นั่นนะ คนนั่งอยู่ตามโขดหินนะครับ
โอป้าก็เขาไม่ได้ให้โช
ไปต่อนะครับไปต่อ นี่โดยที่มือถือกล้องนะครับแต่ปีนเขาไปเรื่อยนะครับ เดินนะครับเดิน โดยที่ นะครับ มานะครับมา จุดที่สูงอีกจุดหนึ่งนะครับ โน่นนะครับมองไปโน่นนะครับ มองเห็นนะครับ ก็โอเคก็มาถึงตรงนี้ จะขึ้นไปตรงนู้นนะครับจะหมุนขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับมองไปนะครับมองไปข้างล่างนะครับพี่น้อง ใครชอบแบบนี้ก็ชมคลิปให้จบนะครับ นะครับคนอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ ฝั่งนู้นก็คนยืนอยู่ข้างบนนู่น นู่นนะครับสูงสุดเลยนะครับ สนุกนะครับนี่นะครับทางที่ขึ้นมานะครับเขาจะมีไม้ค้ำนะครับ อาจจะมีไม้ค้ำขึ้นมา แต่ผมเดินโดยที่ไม่ค้ำ ไม่ค้ำนะครับ ไม่ได้ใช้ไม้แบบ นู่นนะครับ ไปได้หมดนะครับภูเขาที่เห็นนะครับ ไปหมดนะครับไปได้หมดภูเขานะครับ สนุกครับสนุกครับ นั่นนะครับสภาพบรรยากาศของกรุงโซลทั้งหมดนะครับกรุงโซลทั้งหมด นะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับมันมาได้ยังไงนะครับมันมาได้ยังไง <laughs> เคยมีคำถามนะครับ นะนู่นนะครับที่คนอยู่ คนยืนอยู่บนยอดสูงๆนะ ผมไปมาแล้วนะครับตรงนั้นเคยไปมาทีหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปอีกครับ นะไปมาทีหนึ่งแล้วนะ ขึ้นไปตรงเสานั้นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวขึ้นไปอีกนะครับ สนุกครับสนุกที่นี่นะครับเที่ยวสนุก มาชมบรรยากาศกันนะครับพี่น้อง นะครับ คนบนนี้นะครับ จะเยอะกว่าในห้างบางที่ด้วยซ้ำไปนะครับ อ่าคนบนนี้นะครับเพราะว่า วันหยุดนะครับ วันหยุด ไปต่ออีกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะ อันนิดนึงไม่ได้ไม่ได้ มือไม่ได้ใช้คำอะไรเลยนะครับ ใช้เดินเพียวๆเลยนะครับนี่นะครับคนขึ้นมา นี่นะครับมองลงไปข้างล่างนะครับนี่นี่คือข้างล่างนะครับ นะข้างล่าง นี่คือทิวทัศน์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ คนอยู่โน้นนะครับคนที่มองเห็นไกลๆแล้วก็โน่นครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม ชาแนล ครับอย่าลืมกดไลค์กด